ครับลำดับต่อไปใครขอกราบเรียนเชิญท่านดร.นายแพทย์สุรเดช ชวเดชนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด
สจ.ธีรพงษ์จุลีมาศท่านสจ.จุฑาภรณ์เกษมทรัพย์ ท่านผู้บริหาร องค์การบริหารส่วน จังหวัด ที่เคารพทุกท่าน กับผมดร.นายแพทย์สุรเดช ชวเดชนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดในนามผู้จัดกิจกรรม ตลอดจนผู้เข้าร่วมกิจกรรมรณรงค์ทุกคน ขอขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด กิจกรรมรณรงค์คิกออฟ บัตรประชาชนใบเดียวรักษาได้ทุกที่จังหวัดร้อยเอ็ดในวันนี้ กระทรวงสาธารณสุขได้ประกาศนโยบาย สาธารณสุขปีงบประมาณ 2567 จำนวน 13 ประเด็น โดยมีเป้าหมายเพื่อลดช่องว่างการบริการสาธารณสุข ซึ่งนโยบายประเด็นที่ 10 คือประเด็นสุขภาพดิจิทัล บัตรประชาชนใบเดียวเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงการบริการสาธารณสุข ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวรักษาได้ทุกที่ทุกโรคในการเชื่อมโยงข้อมูล ของประชาชนในพื้นที่ สามารถไปรักษาข้ามโรงพยาบาลได้ โดยไม่ต้องมีใบส่งตัว ซึ่งจังหวัดร้อยเอ็ดเป็น1 ใน 4 จังหวัดนำร่อง ยกระดับ 30 บาทรักษาทุกโรคบัตรประชาชนใบเดียวรักษาได้ทุกที่ ซึ่งมีกรอบการพัฒนา 4 ประเด็นประกอบด้วย 1. การพัฒนาระบบบันทึกข้อมูล 2. การพัฒนาระบบสุขภาพอิเล็กทรอนิกส์สมุดสุขภาพประชาชน 3. การพัฒนาระบบยืนยันตัวตนและ 4. การพัฒนาระบบเชื่อมต่อประชาชนด้วยแอปพลิเคชัน จังหวัดร้อยเอ็ดจึงได้มีการจัดกิจกรรมรณรงค์คิกออฟบัตรประชาชนใบเดียวรักษาได้ทุกที่ในวันนี้ โดยเป็นการสร้างพลังการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนโดยเฉพาะองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดที่เป็นหน่วย กำกับดูแลโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ที่เป็นหน่วยให้บริการ ที่เข้าร่วมนโยบายประเด็นสุขภาพดิจิทัลบัตรประชาชนใบเดียว โดยมีกิจกรรมที่สำคัญได้แก่ การสร้างการรับรู้แก่ประชาชน การส่งเสริมสนับสนุน ให้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุกแห่ง ในจังหวัดร้อยเอ็ด ได้มีความพร้อมในการลงทะเบียนยืนยันตัวตนสำหรับประชาชน และการลงทะเบียนยืนยันตัวตนหมอพร้อม DID สำหรับประชาชน รวมถึงบุคลากรและนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองนาสร้าง จำนวน 72 คน และผู้ป่วยในชุมชน อีก 5 คน หลังจากกิจกรรมการคิกออฟแล้ว หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แก่โรงพยาบาลศูนย์ โรงพยาบาลชุมชน สำนักงานสาธารณสุขอำเภอ รพสต.ทุกแห่งของจังหวัดร้อยเอ็ด จะร่วมกันปฏิบัติงานลงทะเบียนยืนยันตัวตนหมอพร้อม DID สำหรับประชาชน ทั้งในส่วนการตั้งรับลงทะเบียนและหน่วยบริการ และการอำนวยความสะดวกประชาชนเชิงรุกในชุมชน รวมถึงอำนวยความสะดวกในการลงทะเบียนยืนยันตัวตนแก่หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน สถานศึกษาทุกระดับ ซึ่งมีเป้าหมาย การยืนยันการลงทะเบียนจำนวน 300,000 คน ภายในเดือนพฤศจิกายน 2516 ผู้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ประกอบด้วย บุคลากรจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ โดยประกอบด้วยท่านรองนายแพทย์และหัวหน้ากลุ่มงาน บุคลากรจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีผู้แทนจากรพสต.ทุกอำเภอ โรงพยาบาลร้อยเอ็ด โรงพยาบาลชุมชนนะครับ โดยผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมชนนะครับ และผู้แทนท่านสาธารณสุขอำเภอนะครับวันนี้มาครบทุกอำเภอพร้อมกับท่านผู้ช่วยนะครับ ประธานชมรมอสมทุกอำเภอ ภาคีเครือข่ายสุขภาพ และประชาชนที่มาลงทะเบียนยืนยันตัวตนหมอพร้อม DID รวมทั้งสิ้น กว่า 500 คน โดยได้รับความอนุเคราะห์สถานที่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองนาสร้าง ตำบลเหนือเมือง อำเภอเมืองร้อยเอ็ด บัดนี้ ได้เวลาอันเหมาะสมแล้ว ผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวให้โอวาทและประกอบพิธีเปิดกิจกรรมคิกออฟ บัตรประชาชนใบเดียวรักษาได้ทุกที่จังหวัดร้อยเอ็ด ขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่าน ดร.นายแพทย์ สุรเดช ชวเดช นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด ท่านสจ.ณัฐวัฒน์จีนภักดี สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด ท่านจุลีพรเอื้อไพจิตรสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด ท่านวีรพงษ์จุลีมาศ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด แล้วก็ที่สำคัญคือ ซ้ายมือผมครับสจ.ณราพรไวยนิยมพงศ์ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดท่านรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลร้อยเอ็ดท่านสาธารณสุขอำเภอท่านผู้อำนวยการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ท่านผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น พี่น้องประชาชนพี่น้องอสมทุกท่านครับ วันนี้ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม คิกออฟบัตรประชาชนใบเดียวรักษาได้ทุกที่จังหวัดร้อยเอ็ดในวันนี้ ทีแรกยังเป็นห่วงกลัวสุขภาพตัวเอง กลัวเจ็บป่วยเพราะเมื่อคืนผมไปร่วมงาน กฐินรับเผือกร้อนมา รับเผือกร้อนที่รับโอนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพมาทั้ง229แห่ง แต่พวกเราใช้คำว่า เราโชคดีมากกว่า โชคดีที่เราจะได้ดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนทั้งจังหวัด แต่การรับมาครั้งนี้นี่ใช้คำว่าเราต้องเตรียมการหลายเรื่อง คือการที่จะรับมาเขาก็ต้องดูว่าศักยภาพเรามีมากน้อยแค่ไหนก็เหมือนโครงการ บัตรประชาชนใบเดียวรักษาทุกที่ จังหวัดร้อยเอ็ดเราเป็น1 ใน 4 จังหวัดนำร่อง การจะเป็น1 ใน 4 จังหวัดนำร่องได้นี่เขาก็ต้องดูศักยภาพว่า จังหวัดร้อยเอ็ดเรามีศักยภาพในการที่จะเป็นโครงการเป็นจังหวัดนำร่องได้หรือไม่ อบจ.ร้อยเอ็ดรับ ภารกิจถ่ายโอนรพ.สต.มา 100% สิ่งสำคัญผมเรียนทุกท่านเลยครับว่าสิ่งสำคัญที่พวกเราเชื่อว่าเราจะสามารถดูแลภารกิจนี้ได้ก็คือตรงไหนครับคือหัวใจ พวกเรามีหัวใจที่เข้มแข็ง พวกเรามีหัวใจที่อยากจะทำงาน พวกเรามีหัวใจที่อยากจะดูแลสุขภาพพี่น้องประชาชน ผมเองในฐานะผู้บริหารสมาชิกทุกท่าน แล้วก็คณะโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพทุกคน พวกเราพร้อมใจตั้งใจกันแต่ว่าอาจจะยังมีบางเรื่องที่ยังเป็นปัญหาบางเรื่องที่ยังมีความใช้คำว่ายังติดขัดอยู่แต่เชื่อมั่นว่าในระยะอีกไม่นานครับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดจะเป็นอบจ.ที่ประสบความสำเร็จในการดูแลสุขภาพพี่น้องประชาชน เราคิดเราเชื่อเราตั้งใจแบบนั้นครับวันนี้นี่ใช้คำว่าจังหวัดร้อยเอ็ดเราโชคดีเป็น1 ใน 4 จังหวัดนำร่องในโครงการบัตรประชาชนใบเดียวรักษาได้ทุกที่เพราะโครงการนี้จะเป็นโครงการที่เป็นนโยบายของรัฐบาลที่ตั้งใจ อยากให้พี่น้องประชาชนมีความสะดวกสบาย ในการที่เข้าถึงการรักษา เรามีความตั้งใจว่าโครงการครั้งนี้นี่จังหวัดร้อยเอ็ด เราจะเป็นโครงการที่เดินหน้าอย่างรวดเร็ว คำว่าเดินหน้าอย่างรวดเร็วเพราะอะไรครับเพราะระหว่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมกับทางสาธารณสุขจังหวัดนะครับโดยเฉพาะท่านนายแพทย์ สุรเดชชวเดชนะครับผมกับท่านนายแพทย์สุรเดชนะครับเราพูดคุยกันอยู่ตลอดว่า เราจะทำอย่างไรให้สุขภาพของพี่น้องประชาชนได้รับการดูแลที่ดี ตอนแรกภารกิจถ่ายโอนรพ.สต.มา ผมเองเป็นนายกอบจ.มาใหม่เป็นรับตำแหน่งใหม่ท่านนายแพทย์สจ.ก็เป็น เข้ามารับตำแหน่งนายแพทย์สสจ.จังหวัดร้อยเอ็ดใหม่เหมือนกันต่างคนต่างใหม่แล้วก็รับภารกิจใหม่คือภารกิจถ่ายโอนมา 100% ก็นั่งคุยกัน สิ่งที่พวกเราคุยและเห็นตรงกันว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องเอาประชาชนเป็นที่ตั้ง นี่คือสิ่งที่ใช้ว่าพูดคุยกันแล้วก็ทำงานร่วมกัน ในสิ้นปีนี้ 300,000 คนเราต้องยืนยันตัวตนให้ได้ ซึ่งจังหวัดอื่นยังไม่เริ่มนะครับแต่จังหวัดเรานี่ถือว่าเริ่มมาแล้วเริ่มจากวันนี้ครับ เราจะมีคนที่ยืนยันตัวตน 300,000 คนภายในสิ้นเดือนนี้ หลังจากนั้นก็จะขยับ ไปทั่วทั้งจังหวัด โครงการนี้ใช้คำว่าเป็นนโยบายของรัฐบาลที่รัฐบาลให้ความสำคัญ แล้วก็เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนวันนี้นี่เราจึงจัดกิจกรรมคิกออฟบัตรประชาชนใบเดียวรักษาทุกที่ขึ้นมาโดยใช้ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองนาตั้งอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดในวันนี้นะครับก็ใช้คำว่าพอนั่งรถมาก็ตื่นเต้นเห็นพี่น้องมากันเยอะแล้วก็เชื่อมั่นว่าสิ่งที่พวกเราตั้งใจสิ่งที่พวกเราคาดหวังเอาไว้นี่จะประสบความสำเร็จอย่างที่พวกเราตั้งใจเอาไว้นะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างต้องอาศัยทุกคนร่วมกัน ที่จะเดินสู่เป้าหมายไม่ว่าจะเป็นทางสาธารณสุขไม่ว่าจะเป็นทางฝ่ายพวกผมที่อบจ.ซึ่ง มีเครือข่ายคือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพและที่สำคัญคือเครือข่ายที่สำคัญคือพี่น้องอสม.ต้องช่วยกันครับ พี่น้องอสม.ตอนนี้แม้จะอยู่ที่กระทรวงสาธารณสุขแต่พวกผมใช้คำว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลยเราก็ไม่ได้ทิ้งพี่น้องอสม.นะครับ งบประมาณปี 2567 ที่ผ่านสภาโดยคณะสจ.นะครับ ผ่านสภาท่านสจ.ทุกคนยกมือเห็นชอบ ที่ผมนำเสนอว่างบประมาณ 2567 อบจ.จังหวัดร้อยเอ็ดจัดสรรงบประมาณให้กับพี่น้องอสม.ในการพัฒนาศักยภาพเป็นจำนวนเงิน 5 ล้านกว่าบาทครับ ในการที่ เอาให้พี่น้องอสมเพื่ออะไรครับเพื่อพัฒนาศักยภาพให้มาดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนทั้งจังหวัดนี่คือสิ่งที่พวกเราทำร่วมกันและก็เชื่อมั่นว่าการดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนทั้งจังหวัด อบจ.กับสาธารณสุขจังหวัดพวกเราก็จะปรึกษาหารือและก็ทำงานร่วมกันให้การดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนให้ดีที่สุดวันนี้ใช้คำว่าเรามา kick off โครงการบัตรประชาชนใบเดียวรักษาทุกที่เป็นที่แรกของจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็เชื่อว่าเราก็จะทำไปเรื่อยตามจนประสบ ความสำเร็จตามเป้าหมายก็ต้อง ขอบคุณทางท่าน นายแพทย์สาธารณสุขนะครับที่เชิญทางอบจ.มามีส่วนร่วมขอบคุณทุกภาคส่วนที่พวกเรามาช่วยกันเดินหน้าโครงการนี้ก็หวังว่าโครงการนี้จะประสบความสำเร็จอย่างที่พวกเราทุกคนตั้งใจไว้นะครับและก็ที่สำคัญคือทุกคนมาวันนี้ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับสุขภาพแข็งแรงและประสบความสำเร็จในทุกสิ่งทุกอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งให้โชคดีถูกหวยร้อยเบอร์เด้อ ผู้ใดสาธุคอยถือแค่ในท้ายสองตัว ขอบคุณทุกท่านมากครับขอบคุณครับขอ
นภัสวรรณภูริพันธ์พิญโยรองผู้อำนวยการด้านปฐมภูมิแล้วยังมีคุณหมอที่ประจำรพ.สต.บ้านเราตำแหน่งอะไรเราเป็นหนึ่งเดียวส่วนศูนย์คือใบหน้านะคะตรงกลางศูนย์คืออะไร ศูนย์คือมาจากสมองสองใจสองก็คือคนร้อยเอ็ดเราจะมีความสุขไปด้วยกัน เอายิ้มค่ะยิ้มโอ้ยคุณนายท่านนายกเสกที่จะเป็นยิ้มเก่าอยู่ดีมีเกียรติคือเก่าติดหนี้กับติดคือเก่าบ่ยากแต่ว่ายาสับบ่ต้องรักเสียค่ารักษาเนาะท่านนายกเนาะทีนี้จะเสียบอย่างไรนะคะเจ้าหน้าที่ของเราจะมีให้เสียบหลักการเสียบเดี๋ยวน้องติ๊กประชาสัมพันธ์ของเราตอนนี้สอบบรรจุได้ไปอยู่ท้องถิ่นที่จังหวัดบึงกาฬแล้วเนาะ โอสกลนครนะคะเราสิไปอยู่ประเทศอินเดียสกลนคระเนาะจังหวัดสกลนคระเอาละค่ะเดี๋ยว
การเสียบแบบช้าๆนะคะ
เสียบช้าๆอย่าเสียบเร็ว
ต้องช้าๆแล้วก็จำๆค่ะ
ช้าๆอะไรอีก จำแปลว่าลึกๆ
เสียบจำ
เสียบลึกๆจำๆแล้วเสียบแล้วชักออกเลยไหมหรือว่าเสียบแช่ไว้ก่อน
แช่ไปนิดนึงค่ะแล้วก็ชักออก
แช่ไว้นิดนึง ทีนี้ท่านนายกต้องเลือกแล้ว แมนท่านนายกบัตรประชาชนท่านต้องเอาด้านที่เหลี่ยมมงๆเสียบ อันเหลี่ยมมงๆอยู่ทางไหน ลองดูเหลี่ยมมงๆแมนเพราะมันมีแมนเหลี่ยมมงๆเอาเสียบเสียบดีเอาเสียบ ใช่ใช่ เอาติ๊กติ๊กใหม่
ช้าๆช้าๆค่ะแล้วก็อย่าสั่นนะคะ
แช่ไว้นานๆนะคะ ค่ะทิพย์ เอาคุณนายสั่งค่ะเสียบยังไงนะเอาบอกท่านนายกก่อนค่ะ สุดยอด เริ่มแล้วบัตรประชาชนใบเดียวรักษาทุกที่นะคะถึงแม้ว่าเราจะเริ่มมกราก็จริงเราจะเริ่มตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะท่านนายกอบจและท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดและผู้บริการโรงพยาบาลทุกแห่งนะคะต้องบอกว่าเริ่มอำเภอเมืองร้อยเอ็ดและจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยนะคะขอขอบคุณที่สถานที่แห่งนี้ร้อยเอ็ดเพราะท่านคือทีมงานที่เข้มแข็งที่สุดเลยต้องขอขอบพระคุณท่านผอ.รพ.สต.หนองนาสร้างด้วยนะคะที่หน้าทุกคนเลยร้อยเอ็ดทีมรับช่วยสุดยอดท่านสาธารณสุขอำเภอโอเคสุดยอดร้อยเอ็ดค่ะ โอเคค่ะ
ทีมงานของ กระทรวงสาธารณสุขนะท่านผอ.รพ.สต.ท่านสสอ.นะพี่น้องอสม.กระทรวงศึกษาธิการด้วยผมขออนุญาตเล่าสั้นๆสัก 1-2 นาทีให้ท่านทราบว่า บัตรประชาชนใบเดียวรักษาได้ทุกที่เนี่ยโครงการตัวนี้มันคืออะไร ถ้าใครตั้งใจฟังตอนกล่าวรายงานอาจจะพอทราบสั้นๆแล้วว่า อันเนี้ยเป็นโครงการที่อัปเกรดหรือยกระดับ บัตรทองที่พวกเรามีนะครับ สิ่งที่พวกเราจะได้จากโครงการนี้นะครับอันที่หนึ่งคืออะไรครับ บัตรประชาชนใบเดียว สามารถถือไปรักษาที่หน่วยบริการ ของรัฐ และหน่วยบริการของเอกชนที่เข้าร่วมโครงการนะ ย้ำว่าที่เข้าร่วมโครงการได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีระบบเรื่องของการเคลมการอะไรต่างๆเนี่ย จากสปสช.นะหรือว่าผู้ที่รับผิดชอบ30 บาทต่อไปอันที่สองครับ อันนี้เป็นส่วนที่ซ่อนอยู่แล้วบางทีพี่น้องอาจจะไม่ทราบ เป็นมูลเหตุของการมาวันนี้นะ คือเรื่องของการเชื่อมข้อมูล พวกเราเคยไหมครับเวลาที่ คุณหมอจากโรงพยาบาลชุมชนหรือว่าพวกเราอยู่ในเขตเมืองเนี่ยส่งต่อไปจังหวัดอื่นไปอำเภออื่น เคยไปหาคุณหมอแล้วลืมเอายาไปไหมครับ เคยไหมฮะ หมอว่ายังไงครับ ให้กลับไปเอายาถูกไหมฮะ ไม่ได้ไล่เนาะให้กลับไปเอายาซื่อๆลืมเอาบัตรส่งตัวไปคุณหมอว่ายังไงครับ คุณหมอก็บอกว่าย้ายมาไปส่งตัวมาก่อนเพราะอะไรครับ คุณหมอก็ไม่กล้ารักษา เพราะว่าถ้าข้อมูลไม่ครบข้อมูลไม่ถูกต้องแพ้ยาอะไรหรือเปล่ามีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่าหรือว่าโรคที่ต้องส่งมาไปหรือเปล่าทำให้ข้อมูลไม่ครบแต่คราวนี้รัฐบาลพลิกนโยบายใหม่ เป็นการพลิกประวัติศาสตร์นอกจากบัตรประชาชนใบเดียวรักษาได้ทุกที่แล้ว ข้อมูลท่านจะสามารถส่งต่อไปด้วยนะเมื่อสักครู่เนี่ยที่ท่านนายกนะ เสกสิทธิ์เนี่ยได้เสียบบัตรไปแล้วนะโดยมีท่านสจอ๋อยผู้รับเสียบให้เสียบช้าๆไปแล้วเนี่ย เป็นการยืนยันตัวตนให้ทุกท่านแจ้งกับ รัฐบาลหรือทางราชการว่า ดิฉันหรือผมหรือพวกเราเนี่ยยินดีที่จะเปิดเผยข้อมูล ให้กับคุณหมอทราบเวลาไปรักษา อันนี้ปลอดภัย ข้อมูลทุกข้อมูลที่ท่านทำเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขลงทุนหลายร้อยล้านเลยนะเพื่อที่ทำให้ข้อมูลท่านปลอดภัยแล้วก็เป็นข้อมูลที่เก็บเป็นความลับเป็นอย่างดี ไปเสียบดูตกใจตัวเองเลยนะข้อมูลย้อนมา3 ปี จำไม่ได้เลยว่าตัวเองเป็นอะไรบ้างมันขึ้นมาเมื่อครับ